ตัวน้อยๆหืม
สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เขาไม้แก้ว จังหวัดชลบุรีนะครับ
มากระโดดเลยครับ
ดูรีวิวจากพี่ๆที่ลงในกลุ่ม เส้นทางนี้ก็น่าปั่นไม่น้อยเลยครับ เส้นทางสนุกแล้วก็หลากหลายมากครับ
ทรายเยอะ ดินมีแต่ทราย ครับ โอ้
ในเส้นทางเราก็จะเจอนักท่องเที่ยว นักเดินนักวิ่งเทรลด้วยนะครับ
นี่ครับ
เราก็ต้องระมัดระวังกันด้วยครับ
ครับครับ
นี่นะวิ่งเยอะนะ
อันนี้เป็นชาวต่างชาติก็มีเยอะเนาะ
ใช่
ร่มรื่นมากเลย ว้าว โอ้
โอ้ยทรายเยอะขึ้นอ่ะ
ตาย
เออเมื่อก่อนไม่เยอะที
อืม
โอ้ล่องเยอะนะ ล่อง
ร่องสูง
ล่องมันสูงขึ้นไง
ยิ่งฝนตกยิ่งร่องสูงนะ โอ้โห เอาเรื่อง ตาย โว้ว ร่องสูง
ตรงนี้ลึกหน่อย เมื่อก่อนมันไม่แบบนี้นะ
อืม
อ่ะไปนะ
ครับ เบาครับเบาเบาได้เบาตรงนี้ โอ้โหลงลึก โอเค อืม โอ้โห
อ่ะโอเคละ
เดี๋ยวที่พักละ
เดินทางแล้ว
มาเปลี่ยนทาง
ถ้ำคุณไง ที่บอกว่าถ้ำคุณไง
ครับ อ๋อนี่วัด ไม่เข้า
แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้เข้าไปในวัดประทุน เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้วัดยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชม
ลงแล้ว โอ้ขอนไม้ โอ้โห ซิกแซก มีเบิร์มรับตลอดเลย เลยเลยเลย เฮ้ย ลง โอ้อันตราย ลายไหน ออกลายนี้ด้วยกันขึ้น โว้อย่างสูงเลย โว้ ทางโคตรเขียวเลี้ยวรถ สนุกดีครับ ลงอย่างเดียวเลย ลงลง คนวางคนวางเส้นทางนี่สุดยอดเลย ว้าว หลุม โห ให้ขึ้น ลงแล้วก็ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ว้าวยาวเลย ลง โอ้หินเยอะลง ลงอย่างเดียว ครับ ลงอีกแล้ว หินจาก
สังเกตได้ว่า เส้นทางนี้ร่มรื่นมากครับ ดูสองข้างทางมีแต่ต้นไม้ ขนาดปั่นตอน สิบเอ็ดโมงยังไม่ร้อนเลยครับ
โอ้ เออ โอ้รากไม้ โอ้ ลงลึกเลยเนี่ย ซ้ายซ้าย ลงต่อ โว้ โอ้ เนินนี่ไง โอ้ เอาไหม <laughs> ได้อยู่ครับสนุกดิ สนุกทางกว้าง มีหลายลายให้เลือก เสียงมอเตอร์คอร์สอีกแล้ว ยินฟังเสียงครับ เดี๋ยว
นอกจากจะเจอนักวิ่งนักเดินแล้วนะครับ ก็จะเจอมอเตอร์คอร์สด้วยนะครับ
โอ้
ก็ต้องให้ทางแล้วก็ ระมัดระวังในการใช้ทางร่วมกันนะครับ
เป็นกิ่งนี่กันเนี่ย กิ่งกิ่งใหญ่มาก ตัวนี้
ตัดฟวงออก มีหนามอยู่ข้างล่างนี่มีต้นนี้หนาม ระวัง ต้นไม้มันขวางอยู่ กิ่งไม้ ตายหัก หักได้ไหมตอนนี้ โอ้พอแล้วพอ กระโดดข้ามคลอง
ในเส้นทางก็จะมีทางไหลลงยาวๆแบบนี้ให้เราสนุกกันหลายจุดเลยครับ
มันนะเมื่อกี้นะ
ครับ
ไหลมาเลยแป้งครับเลย
เร็วๆครับฟิวๆเลย โอ้โห ผ่านนะ นี่เรลลี่ <laughs> สวยอะนะ เอาขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ตัวน้อยๆ โอ้โหทางนี้ปั่นไม่ได้ครับ โอ้โห เข็น อย่างเดียว โอ้โห ชันมาก ทางที่มอไซค์ขึ้นมาไม่ได้
ใจขึ้นได้
ขนาดจูงขึ้นยังยากเลย เดี๋ยว ไม่ขี่แล้ว ไม่น่าจะได้ขี่เยอะ
อ๋อ
โอ้
ทางขึ้นไปบนยอดจุดชมวิวของเขาไม้แก้ว มันจะเป็นทางยากครับสำหรับคนเดินขึ้นไป แต่ว่าเราเอาจักรยานมาแล้ว เราก็ต้องเอาจักรยานขึ้นไปด้วยครับ
พี่น้องชาวเสือภูเขาครับไม่ต้องขึ้นมานะครับเส้นนี้ <laughs> ขี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แบกยังยากเลยครับ แบกขึ้นแล้วก็ต้องแบกลง <laughs> เพื่อรูปที่สวยๆครับไปละ มาถึงแล้วครับ ที่ศาล จุดชมวิวตรงนี้ครับ เดี๋ยวพักแป๊บ เป็นไงบ้างครับ
โอ้
เอาเรื่องไหมครับ
ร้อนร้อน มาปั่นเขาไม้แก้ว ถ้าไม่มาตรงนี้ ไม่ถึงอ่ะ
ผมว่าจะโดดไปเลย นะครับ
ร้อนไปหน่อย
โอ้ วิว
วัด
โอ้
วัดอะไรนะ
ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ใช่ไหม
วัดประทุนนะฮะ
วัดประทุน โอ้อยู่ไกลๆนู่นครับ ปั่นมาจากตรงนั้น
ทะเลนะ
เส้นทางบนเขาไม้แก้วก็จะเป็นเส้นทางที่ปั่นรอบเขา ก็จะมีขึ้นเขาลงเขาบ้าง แล้วก็ปั่นวนรอบ เส้นทางไม่ยากครับ มือใหม่ก็สามารถปั่นได้สบายครับ แต่จะยากตรงที่ทางขึ้นมาจุดชมวิวจุดนี้แหละครับ เพราะว่าเส้นทางมันโหดมาก ไม่สามารถที่จะปั่นขึ้นได้
นะ โอ้โหยังขนาดนี้ อย่างนี้ไม่ไหวจริงครับ โอ้ มานี่เลยเหรอ อย่างนี้ขึ้นลงนี่ขึ้นที่ ตรงนี้ ขึ้น โอ้โห โอ้โห ทางวิ่งเทรล
ขาลงผมก็ ลงมาอีกทางด้านหนึ่งของเขาครับ ก็มีทางให้สามารถไหลลงได้บ้าง แล้วก็เข็นลงบ้างครับ ช่วงจังหวะที่ชันมากเราก็เข็นลงดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัย
โอ้ อันตราย โอ้โห ว่าง เห็นทางขึ้นแล้ว คุ้นๆ ครับ โอ้
ในที่สุดเราก็มาถึงพื้นโดยปลอดภัยนะครับ จากยอดเขาลงมาก็ใช้เวลาพอสมควรครับ เพราะว่าเส้นทางมันก็สุดยอดจริงๆ อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัส บรรยากาศที่เขาไม้แก้วนี้บ้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Max Active ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ